สวัสดีครับ ผมธนพงศ์โกลมิตรครับ จากบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ ก็ วันนี้ก็เราก็ได้เห็นผู้ประกวดที่มีความสามารถมากมายนะครับ มีไหวพริบปฏิภาณในการตอบคำถามที่ดีมาก เกณฑ์ให้คะแนนวันนี้นะฮะก็จะเป็น ดูจากบุคลิกหน้าตาแล้วก็การตอบคำถามของ น้องๆทั้งหลายนะฮะ
สวัสดีค่ะ พี่ต๋ำนะคะกฤชแก้วชเวงศักดิ์สงครามค่ะ จากบริษัท Broadcast Thai Television ค่ะ ก็เป็นผู้จัดการเก็บตัวนะคะ แล้วก็คัดเลือกน้องๆนะคะที่ประกวด Miss Motor Show ในครั้งนี้นะคะ จริงๆ หลักเกณฑ์ในการให้คะแนนของเรานะคะ เราตั้งใจจะให้น้องมีความสวยนะคะ ทั้งในเรื่องของสรีระร่างกายนะคะ แล้วก็มีความ smart นะคะ ทั้ง brain body นะคะ ก็คิดว่าเราอยากจะได้คนที่ ทั้งมีความสามารถแล้วก็บุคลิกภาพดีค่ะ ที่เข้ามาเป็น Miss Motor Show ในปีนี้ค่ะ
มีความรู้สึกว่าการประกวดเนี่ยทำให้น้องๆได้มีโอกาสในการแสดงความสามารถแล้วก็เป็นการเฟ้นหาสาวสวยที่มั่นใจครับมาเป็น Miss Motor Show ในปีนี้ครับเรามีการสอนการจัดแต่งทรงผมด้วยตัวเองนะครับน้องๆก็ตั้งใจฟังครับแล้วก็มีทักษะในการจัดแต่งทรงผมที่ดีครับ
รัตนาพรกลิ่นกุหลาบหิรันนะฮะหรือน้องมิมนะครับ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ วิษณีสนราชค่ะ หมายเลข1ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบ งงๆอะค่ะ แต่ว่าก็ทำดีที่สุดแล้ว ก็ดีใจค่ะที่ได้เข้ารอบมานะคะ ก็ถือว่าพยายามที่สุดแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหมายเลข 15 นะคะ น้ำอิงศิรพัฒน์สอนบัวสวงค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยมาเชียร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 20 คนด้วยค่ะ ในการประกวดครั้งนี้นะคะ พวกเราก็จะทำอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหวานลักษณ์นภาวงศ์ธนทัศน์ค่ะ หมายเลข 18 ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้ผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้ายค่ะ อยากจะขอบคุณค่ะที่ได้จัดงานประกวดดีๆ แบบนี้ขึ้นมาค่ะ